สวัสดีจ้า ปลาขาว ปลาอิหยังแน่ก็แม่
ปลา ปลาหมอนปลาซีพี่อยู่ในเขื่อน
บ่นี่แหม่ ปลาขาวปลาหัวแข็งบ่
เออ
จ้ะ
ปลาโขก
สดสดๆจากน้ำพุง นี่จ้ะ อึ๊บ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
ส่วนปลาโกดก็มาไทยเอาย่ากำลัง
อันนี้อันนี้ก็ ปลานิ่น ปลานิ่นน้ำพุงจะเบิ่งในตัวใหญ่ตัวละโลครึ่ง
ปลานิ่งในเขื่อนว่าซั่น
ปลานิ่นในเขื่อน ปลานิ่นน้ำพุงเฮา นี่จ้ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็สิพากันเอาไว้เฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวเด้อจ้ะ คันพ่อพ่อแม่แม่พี่พ่อแม่พี่น้องสนใจก็ รอ รอสั่งรออุดหนุนเด้อจ้ะ
สะสมไว้
แม่นจะสิเฮ็ดสะสมไปเรื่อยๆ แต่ว่ามื้อนี้คือลงมือมื้อนี้ เพราะว่าสั่งกับหน้าอันนี้อิหยัง อัน
ปรากฏว่าเหมือนเดิมนั่นแหละ
ปรากฏว่า
จะแกงใส่หน่อไม้ดองลงวัดถากหญ้า
อืม
ว่าสิหยุดกับบ่ได้หยุดดอกพี่น้อง สวัสดีค่ะ
อืม
ว่าสิหยุดกับบ่หยุดดอกก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปบ่มีคนมาสมมุติผู้ใดยากกับบ่มาผู้ใดง่ายก็มาเขามีคนมายากก็สิคอยเฮ็ดไปจนฮอด จนมันแปลนไปเมื่อจนฮอดมือบุญพุ่นล่ะค่ะ เพราะว่าจังใดก็ลงไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังรอหันอยู่แล้วค่ะก็มันก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะ
เพิ่นดีใจหลายเพิ่นมาเห็นอันนี้ อ้าผู้ใดซื้อตู้เย็นกับอันเครื่องซักผ้ามาเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้ขอบใจบักลานะเด้อลูกเด้อฝากน้ำคลิปอาแคทไปให้บักลามาเบิงว่าอีแม่น่ะขอบใจบักลาหลายๆที่บักลาหา เงินที่พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นได้เงินได้หยังมาบักลาก็เอามาเฮ็ดประโยชน์เฮ็ดทำหยังคือยาบ่มีตู้เย็นอันมีแต่ตู้เย็นเก่าเนาะ
โอ้เสียบแล้วอายออกห่วยๆ
ยาก็ดีใจหลายขอบใจบักลาหลายทั้งเครื่องซักผ้า
วุ่นเลยจ้ะนี่
เพราะว่ามันมีอยู่มันก็เก่าแล้วเนาะค่ะมันก็เก็บความเย็นบ่ได้จังตู้เย็นนี่มันก็เก็บความเย็นบ่ได้จังตัวนั่นก็สิเอาออกไปให้
นี่จ้ะ
อาผู้ ได้ก็เก็บความเย็นบ่ได้เครื่องซักผ้าเก่าก็มีอยู่ค่ะแต่ว่ามันปั้นได้มันอบบ่ได้เพิ่นเลยอยากได้ให้ย่าว่าเอาอบอยากได้ตัวอบอยากให้ย่าสะดวกสำบายขอบใจบักลาหลายๆเด้อลูกเด้อดูแลสุขภาพเด้อขอบใจ ขอบใจพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นให้พวกมักไล่บักลาอะไรก็ เอามาซื้อของใส่ครอบใส่ครัวอันใดที่มันขาดเนาะเพิ่นก็อยากซื้ออยากมีคือบ้านคือเมืองเพิ่นเพิ่นก็สิคอยเก็บเอาไปขาดอันใดเพิ่นก็สิซื้อใส่มันเมิดเพิ่นเว้านั่น ต่อไปก็ คำว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเพิ่นก็เก็บของเพิ่นอีกส่วนหนึ่งอยู่ดอกค่ะ
เก็บไปอยู่อันนี้ก็ เห็นปูกับยาอันคือยังอิหยังเกาะ ปั่นถังหนึงอบถังหนึง
ค่ะ
บ่สะดวกสบายก็เลยซื้อให้ใหม่
มันก็ทางน้อยมันก็เก่าแหละเพิ่นก็ย่านไฟซอดยาซอดซอดน้องเพิ่นย่านไฟดูดย่านไฟอีหยัง
แม่น หลายปีแล้วอันแบบ
อืม
ตั้งแต่น้ำขิง
มันหลายปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่น้ำคิงน้อย
แล้วก็ขอผู้ฝากบุญพ่อพ่อแม่แม่ในเด้อ เอฟ ซี บักลา คำจะเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังน้ำก็คือคู่แม่เหมียวเพิ่นเว้าผ่านทั้งคู่แม่เหมียวก็ได้ค่ะขอบคุณหลายๆที่มันให้พระหรือพันมานะก็ได้ หรือคำผู้ใดบ่จังใดก็คำอันนี้กับยากับใส่บัญชีน้ำยาก็ได้เด้อค่ะเด้อยาทุกบาททุกสลึงยาก็สิเอาไปใส่เมิดก็สิทายให้เบิ่งว่าเงินพอเงินแม่อันที่ เอฟ ซี เอามาให้นี่หรือคุณคู่แม่เหมียวเอามาให้นี่มาเฮ็ดหยังแน่ประโยชน์หยังแน่สร้างหยังแน่ได้ซ้ำใดซ้ำใดหรือซื้อหยังแน่ยาสิเฮ็ดรายละเอียดให้เห็นเมิดในคลิปเลยล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้
ๆอืม
อ
มาจากวัดเพิ่นก็มาว่าป้าผู้ใดซื้อตู้เย็นก็เครื่องซักผ้าให้ <laughs>
อัน
นี
แบบย่าย่าก็บ่ฮู้เลยว่าลูกย่าก็บ่ฮู้ว่าหลานสิซื้อให้ย่าไป
่
ย่าไปพัฒนาเนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่าอาผู้สิไปซื้ออันว่าเพิ่นโอนเงินมาให้อาผู้ไปซื้อให้พอมาแล้วเอ้า
หาแต่พัฒนา
มันบ่ปรับมันห่อนที่
อันแค่
เปิดเปิดของอะไร
อันผู้ใดไปซื้อตู้เย็นเพิ่นละว่าอันมะนะอันให้เงินมาไปซื้อแม่
กับพรลงสนองพรเลยค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นสิซื้อให้
เพราะว่าเมื่อวานอาปู่เพิ่นไปเปลี่ยนยางรถเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยอั่น
ใช่ผมบ่แม่นบ่
โทรหาอาปู่
ก็ขวดน้ำเลย
ซื้อมาซื้อไผยากับปู่
อันอีหยังคะ
วุ่นไหม
เออมันก็เลขหามัน
อิหยังปรับสูงบ่
ปรับสูง
เผาหนึ่งเผาปลานิ้นนี่ก็ได้
เบอร์หนึ่งกับพ่อหรอมั้ง
นี่เราจะเบิ่งตัวบักใหญ่หนึ่ง
เออ มันไม่อยู่มันบ่เป็นหยังหรอก
เพิ่นเป็นปลาปลาน้ำพุงคันแม่นเพิ่นขายก็ประมาณตัวละร้อยนี่แหละจ้ะ
เบอร์หนึ่งกับอันนั้นเพราะล่ะ ทั้งเทิงที่ต้องหาไอ้นี่แล้วปรับปรับ
ร้อยร้อยกว่าพุ่นละ
แล้วสร้างมาคือว่าแล้วสร้างปรับให้ซะ
แม่นร้อยร้อยกว่า
ไว้จักแล้วกูบ่ได้เบิ่ง
เอาปั๊บก็หมุนซื่อๆไหม
บ่ว่าตัวนี้แม่สันเทิงแม่หนูบ่ฮู้
จักแม่บ่รู้จัก
นี่อันนี้นะ
มันแห้งบ่
อืมมันจะเย็น
นั่นละเอาไว้ได้ๆมันเขาความเย็นแล้วจังพรก็ได้รู้มันให้มันใส่ความเย็นซะก่อน
โอ้เดี๋ยวไปพี่อายหุ่นห่วงอยู่
มันก็เป็นสิตัวไปเบิ่งคนละแลบนะเปิดออกไอ้ห้วยมันของใหม่
บ่
ไอ้ปั๊บอันนั้นให้มันเย็นแค่ๆแต่จังมันดอกถามมัน
อันนี้นะหนูลดลงแล้วนี่เบอร์นี่เหลือเบอร์นึง
ให้มันเดี๋ยวมันสิบ่แห้งเลยแม่พูดให้มันแห้งซ้ำเก่าเลยบัดเฮาจังค่อยพรมันสิบ่ฮู้ว่าสิแห้งบัดเฮาเฮาปรับขึ้นมันสิบ่แห้งเด้
เอาจากแล้วหนูปรับลงแล้ว
ให้มันแห้งความเย็นมาก่อนจะพึ่งพรแม่ยังบอกพรอยู่บัดมันเย็นของเขา
เอาปรับคืนซะลูก
ก็คือรถนั่นแล่นให้มันออกซะก่อนแล้วก็ค่อยๆอันนี้
เอาเบอร์สี่ เออนั่นแหละ อย่าลืมไปถอดอันปลั๊กไฟอัน จักรยานไฟฟ้าน้องนี่เด้อ
อืมจะไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้
เออจะไปทำงานน่ะ
น้ำคิงก็ไปบ่
ไป
โอเคจ้า คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ จ้า
สวัสดีค่ะ